สมัยที่อาตมาเป็นนักเรียนชั้นมัธยมมศสามนะสมัยนั้น ก็ใช้มัธยมศึกษานะไม่ใช่มสามเหมือนปัจจุบัน ตอนนั้นก็ห้าสิบปีมาแล้ว ชื่อโรงเรียน จัด อบรมฝึกการพูด ที่จริงโรงเรียนไม่ได้จัดนะ ชมรมนะ ที่อาตมาเป็นกรรมการด้วย ก็จัดโครงการนี้ขึ้นมา เป็น โรงเรียนแรกเลยก็ได้นะที่จัดอบรมฝึกการพูด ซึ่งตอนที่ มีโครงการที่ใหม่ๆคนก็สงสัยนะโดยพนักเรียนว่า พูดนี่มันต้องฝึกด้วยเหรอนะ เพราะคนเรานี่ก็พูดเป็นมาตั้งแต่ แต่อ้อนแต่ออกแล้วล่ะ แต่ที่จริงเนี่ยพูดในที่นี้หมายถึงพูดในที่ชุมชนนะ อาตมาก็ไม่ค่อยมี ความรู้หรือประสบการณ์ในเรื่องนี้เท่าไหร่ก็ ลองดู วิทยากรนะ ก็มาจากสมาคมฝึกการพูดแห่งประเทศไทยนะ ซึ่งเริ่มก่อตั้งมาไม่กี่ปี วิทยากรรับเชิญนี่ก็ ตอนหลังก็มีชื่อนะ อย่างเช่นวีระมุสิกพงศ์หรือว่าทินวัฒน์มลิกพิทักษ์ ตอนนั้นก็เริ่มจะดังแล้ว แต่ตอนหลังก็กลายเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียง เพราะว่า มีความสามารถในการพูด ตอนที่ไปเข้ารับการอบรมเนี่ยเขาก็ มีการบรรยายนะว่าการพูด ที่ดีมันเป็นควรจะเป็นอย่างไรนะเริ่มตั้งแต่การ การวางมือการทอดสายตา รวมทั้งการจับประเด็น โอ้ยมีทักษะนะที่เขาแนะนำเยอะแยะ แต่ว่า เอาเข้าจริงเนี่ย ทักษะหรือว่าความรู้ที่เราได้ยินได้ฟังมาจากการบรรยายเนี่ย มันไม่สำคัญเท่ากับประสบการณ์นะ หรือพูดอย่างหนึ่งคือว่ามันไม่สำคัญเท่ากับ จิตใจนะถึงแม้ว่าจะ จำเทคนิคมาได้เยอะ รู้หลักการพูด หรือว่า วางโครงเรื่องที่จะบรรยาย แต่พอขึ้นพูดจริงๆเนี่ย เกิดประมาท นะ เกิดวิตกกังวลขึ้นมานี่ ไอ้ที่เรียนมาที่จดจำมานี่ แม้กระทั่งโครงเรื่องที่คิดเอา จิตวางเอาไว้นี่ มันหายไปหมดเลย อันนี้คือประสบการณ์อาตมาเนี่ยตอนที่ขึ้นเวทีครั้งแรกคนฟังก็ไม่เยอะหรอกมันก็เป็นนักเรียนกันนะ สามสิบสี่สิบคน แต่ว่าเนื่องจากไม่มีประสบการณ์พอขึ้นเวที มันประหม่า ไอ้ที่นึกอะไรได้ที่ตัดเตรียมมาซึ่ง ตัดเตรียมไว้เยอะมากเลยนะ มัน ละลายหายไป จากหัวหมดเลยเพราะว่าความ ประมาทหรือความตื่นเวที ซึ่งก็เป็นความกลัวชนิดหนึ่งนะ ก็เลยรู้ว่าเนี่ย ใจเนี่ยสำคัญกว่า สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาในหัว แต่ความประมาทหรือความ วิตกเนี่ยมันก็ ค่อยๆหายไปนะเมื่อเรา ขึ้นเวทีบ่อยขึ้นได้พูดบ่อยขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้น มันก็เป็นธรรมดานะอะไรที่เรากลัวเนี่ย เป็นเพราะเราไม่คุ้นกับมันนะแต่พอเราคุ้นกับมันแล้ว ความกลัวก็น้อยลงนะอันนี้ก็เคยพูดไปแล้วไม่ว่าจะเป็นกลัวความมืด นะหรือว่า แม้กระทั่งกลัว ศพหรือคนตายเนี่ย หรืออาจจะกลัวน้อยกว่านั้นนะกลัวตุ๊กแก แต่พอเราได้คุ้นกับมัน เจอมันบ่อยๆเนี่ย ความคุ้นเคย รวมทั้ง การที่ได้รู้ว่ามันก็ไม่มีอะไร แล้วก็ทำให้ความประมาทลดลง โดยเพราะถ้าหากว่า มีการเตรียมมาพอสมควรเนี่ย มันก็ช่วยทำให้ ลดความตื่นเวทีลงได้ด้วย ที่จริงอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้มาจาก การเข้าห้องสอบเหมือนกันนะ เข้าห้องสอบเนี่ยก่อนเข้าห้องสอบนี่เตรียมมาอย่างดีเพียงไรอัด ข้อมูลความรู้ต่างๆแน่น นะเพียงใดก็ตามเนี่ย แต่พอเข้าห้องสอบแล้วเกิดความเกรงความเครียด ก็คาดหวัง คะแนน หรือความสำเร็จนะ จากการสอบ อยากให้มันได้คะแนนดีๆนะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พอมีความคาดหวังแบบนี้เนี่ย หรือมีความอยากที่จะได้คะแนนดีๆมันก็จะเกิดความกลัวว่าจะได้ว่ากลัวว่าจะไม่ได้ ไอ้ความอยากความกลัวมันมาด้วยกันนะอยากได้คะแนนดีๆอยากได้ที่หนึ่ง มันก็กลัวว่าจะไม่ได้คะแนนดีกลัวจะไม่ได้ที่หนึ่ง พอกลัวแล้วเป็นไงมันเครียด พอเครียดแล้วก็ นึกอะไรไม่ออก นะ ข้อสอบนี้ง่ายๆนี่ทำไม่ได้ นะ นี่มันไม่ใช่เพราะเราไม่มีความรู้นะ ถ้าทำนอกห้องสอบนี่ก็ทำได้สบาย แต่เพราะ ใจ ใจมันเครียด ความรู้ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ท่องมานี่มันก็ ไม่มีประโยชน์ ถ้ามันไม่ละลายหายไปมันก็ติดตันนะ ออกมาไม่ได้นะจากหัว การพูดก็เหมือนกันนะ จะสิ่งสำคัญคือความประมาท และอาจจะตามมาด้วยความเครียดจากสำหรับคนที่มีประสบการณ์ก็ได้พอมีประสบการณ์มากประสบการณ์มากๆนี่ มันไม่ประมาทแล้วแต่มันเครียดมันกังวลกังวลเพราะอะไร เพราะว่าคาดหวังผลสำเร็จ อยากให้คนฟังเขาคล้อยตาม หรือว่าอยากจะพูดให้มัน ได้ ตรงตามที่ ตั้งใจเอาไว้ พอคาดหวังแบบนี้เข้าเนี่ยโอ้มันก็เกิดความเครียดขึ้นแล้วนะซึ่งก็ บางทีก็ทำให้พูดไม่ออกหรือว่า นึกอะไรไม่ทัน เพราะใจเนี่ยมัน มันไม่ได้ผ่อนคลายสบาย เรื่องการพูดนี่มันก็ ทุกวันนี้เนี่ยแม้คนจะอ่านหนังสือมามากนะ แต่ว่าก็ยังสำคัญการพูดนี่เป็นสิ่งสำคัญ ทั้งในทางการเมืองในทางธุรกิจ ในทางการศึกษา ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องทางโลกนะ แต่ว่าในทางธรรมนี่การพูดก็สำคัญนะ ซึ่งก็ไม่ได้หมายถึงการเทศอย่างเดียวแต่ว่าส่วนใหญ่นะเวลาเราพูดถึง การพูดในทางธรรมก็นึกถึงการเทศ ซึ่งก็ เป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่ คนสมัยก่อนนี่เขาก็ฝึกกันมากนะ เรื่องการเทศเนี่ย ศิลปะการเทศ มีเทคนิคเยอะแยะแพรวๆซึ่งมาถึงยุคนี้แล้วมันล้าสมัยไปแล้วนะมันตกยุคตกสมัย เพราะว่า ทัศนคติหรือว่า รสนิยมของผู้คนก็เปลี่ยนไป แต่ที่จริงแล้วเนี่ยแม้จะเป็นการเทศหรือการสอนการพูดในทางธรรมเนี่ย มันไม่ได้มุ่ง หรือมีประโยชน์นะกับผู้ฟังเท่านั้นนะ นอกจากประโยชน์ท่านแล้วเนี่ยในการพูดนี่ก็ เป็นส่วนของการทำประโยชน์ตนด้วยประโยชน์ตนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จัก ทำให้มีลาภสักการะไม่ใช่แต่หมายถึงการ ปฏิบัติธรรม การพูดนี่มันก็เป็น มันไม่ใช่แค่ศิลปะนะของการสื่อ ความหมายให้กับผู้คนภายนอกแต่มันยังเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งด้วย ซึ่งคนมักจะมองข้ามไป เวลาพูดเนี่ยนะ อย่างน้อยๆก็ต้องมีสติแล้วล่ะ ยังมีคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยที่พูดเก่งนะแต่ว่า พอพูดแล้วขาดสติพูดแล้วฟุ้ง นะหรือว่าเพลิน เขาเรียกว่าน้ำลายแตกฟองเนี่ย อันนี้มันก็แสดงว่าขาดสติแล้ว แม้ว่าสิ่งที่พูดไปจะเป็นพูดถึงเรื่องการเจริญสติก็ตาม อันนี้มันก็เป็นกับดักของนักพูดนะ พอพูดเก่งแล้วเนี่ยมันก็ อดไม่ได้ที่จะพูดจนฟุ้งจนเพลินจนลืมตัวจนลืมเวลา หรือว่าไม่สังเกตว่าคนฟังนี่เขาเบื่อแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่รับรู้ ไม่สังเกตว่าคนฟังนี่เขาไม่อยากฟังแล้ว แต่แต่ที่พูดไปเพราะมันนะเกิดความมัน อันนี้มันก็ไม่ใช่ วิสัยของ ผู้พูดในทางธรรม ถ้าหากว่าการพูดเน้นเรื่องมีจุดมุ่งหมายเพื่อการ ฝึกตนด้วย จะมีประสบการณ์แค่ไหนเนี่ยไอ้การฝึกตนหรือว่าการมีสติก็สำคัญ ยิ่งเป็นผู้พูดที่มีประสบการณ์มากเป็นนักพูดพูดเก่งเนี่ย บางทีก็มองข้ามตรงนี้ไป คือเป็นเน้นนะที่การพูดให้คนอื่นเขา เกิดประโยชน์หรือว่าเห็นคล้อยตาม แต่บางที ลืมสอนตัวเองหรือว่าลืมฝึกตนเอง หรือว่าลืมมีสติรู้ทัน ผู้พูดส่วนใหญ่เนี่ยนะ สิ่งที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือการที่ผู้ฟังเนี่ย ไม่สนใจ นอกจากไม่สนใจแล้วเนี่ย บางทีคุยกันเองสิอีกนะ ก็ไม่ได้คุยกันแบบกระซิบบางทีคุยเสียงดัง สมัยนี้นอกจาก คุยเสียงดังแล้วบางทีก็คุยโทรศัพท์กันอีก นะหรือไม่ก็จ้องดูจอโทรศัพท์ คนที่เป็นนักพูดเนี่ยจำนวนมากนี่ เจอภาพแบบนี้แล้วเนี่ยจะรู้สึกหงุดหงิด บางทีเกิดโทสะ อดไม่ได้ที่จะ ตะคอกหรือว่าด่า คนที่มีอาการเหล่านั้น ที่จริงเนี่ยมันเป็นโอกาสนะในการฝึกสติอย่างดีเลย เจอผู้ฟังแบบนี้ ผู้ฟังที่ไม่สนใจผู้ฟังที่พูดคุยบางทีส่งเสียงแข่ง มันฝึกยังไงนะฝึกสติ ให้เห็นความหงุดหงิดความไม่พอใจที่เกิดขึ้น อันนี้ คนที่พูดเก่งเนี่ยหลายคนก็จะมองข้ามตรงนี้ไป ไม่เห็นไม่รู้ทันความหงุดหงิดที่เกิดขึ้น ความไม่พอใจที่ผุดขึ้นมานะ ที่จริงแล้วเป็นโอกาสอย่างดีเลยนะเออว่า ทำยังไงเนี่ย จึงจะไม่หวั่นไหวนะไปกับ คนที่คนฟังที่มีอากัปกิริยาแบบนั้น เขาจะหลับเขาจะดูโทรศัพท์เขาจะพูดคุยก็ช่างเขา ฉันก็ทำหน้าที่ของฉันต่อไป อันนี้ก็เป็นการฝึกสตินะอย่างหนึ่ง แต่ว่าผู้พูดจำนวนมากนะ ก็ไม่สามารถจะผ่านตรงนี้ได้ยิ่งพูดเก่งยิ่งมีคน ฟังมากเนี่ยยิ่งจะอดรนทนไม่ได้ นะ บางทีก็อาจจะมีเหตุผลว่าเนี่ยการทำอย่างนั้นมันทำให้ขาดสมาธิ คนฟังนี่พูดคุยกันคนฟังคุยโทรศัพท์ ทำให้ผู้พูดขาดสมาธิ ต้องถามว่าขาดสมาธิเพราะอะไรนะ เพราะว่า มันมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นในใจก็ทำให้ ไม่มีสมาธิหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะว่าคาดหวังว่าคนฟังก็จะจะฟังด้วยความตั้งใจหรือว่า ถูกสะกดด้วย การพูดของเรา แต่พอไม่เป็นไปดังใจก็เกิดความไม่พอใจเกิดความผิดหวังก็ทำให้ขาดสมาธิ บางครั้งก็มีข้ออ้างนะว่า ผู้พูดผู้ฟังเนี่ยไม่ไม่เคารพสถานที่ไม่เคารพผู้ฟัง นะ แบบนี้ต้องสั่งสอนนะ ต้อง ด่าหรือว่า พูดเจาะจงลงไปเลยเพื่อให้อาย อันนี้ถ้าเป็นอุบายก็ดีนะถ้าทำด้วยความโกรธเนี่ยมันก็แสดงว่า ไม่มีสติแล้ว แต่ว่ามันก็เป็นด่านเป็นกับดักของผู้พูดจำนวนมาก นะที่ ไม่สามารถจะผ่านได้นะโดยเฉพาะคนที่พูดเก่ง แล้วมีคน สามารถตรึงคนเอาไว้ได้เนี่ย พอเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้า ก็เป๋เลยนะ พอไม่มีสมาธิแล้วหรือเพราะมีความหงุดหงิดแล้วก็เลย ไม่สามารถที่จะพูดให้ ตามที่ตระเตรียมมาได้ที่จริงแล้วเนี่ยในขณะที่เราสอนคนอื่นเนี่ยนะ ก็ต้องสอนตัวเองด้วย นะเมื่อเราพูดสอนให้คนมีสติเราก็ต้องมีสติ โดยเฉพาะในเวลาที่เจออนิถารมณ์อยู่ข้างหน้า คนไม่ฟังคนพูดคุยกันคนเสียงเสียงดังบางทีก็หมาเห่า เออเราจะ วางเฉยนะกับสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงอันนี้มันเป็นการบ้านที่สำคัญเลยนะการ ฝึกตนของผู้พูด ที่จริงเนี่ย ไอ้การที่ผู้ฟังเนี่ยเขาไม่สนใจ เขาไม่สนใจ ฟังในสิ่งที่เราพูดเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่เราพูดมันไม่น่าสนใจก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณว่าต้องปรับการพูด ให้มันตรงกับความต้องการหรือว่า ให้มันสามารถที่จะดึงดูดความสนใจของเขาได้ แต่ก็ต้อง แต่ถ้าว่าไป ถ้าว่าทำเต็มที่แล้วนะ คนไม่ฟังเนี่ยก็ต้องปล่อยนะ ถือว่าเราทำหน้าที่ของเราแล้ว เต็มที่แล้ว เรามีหน้าที่พูดเขามีหน้าที่ฟัง ถ้าเขาไม่ฟังไม่ทำหน้าที่ของเขาเขาก็เสียประโยชน์ แต่บางคนเนี่ยนะ อดรนทนไม่ได้นะ มีอาจารย์คนหนึ่งนะ ได้รับ มีชื่อนะว่าเป็นผู้ที่สอนเก่งมากนะ เวลาไปบรรยายนี่โอ้ยคนฟังนี่ล้นห้องประชุมเลย วันนึงก็ไปบรรยายในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเป็นอาจารย์รับเชิญนะ นักศึกษาก็เยอะพอสมควรนะ แต่ระหว่างที่บรรยายไปก็เห็นนักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยอยู่หลังห้องเลย ไม่สนใจเลย นะ สับประงกบ้างละบางทีก็เอา เท้าพาดอยู่บน โต๊ะบ้างละ อาจารย์ที่ก็พยายามพูดนะเพื่อให้ เด็กคนนั้นสนใจเด็กคนนั้นก็ไม่สนใจแกก็พยายามพยายามอีกนะพยายามแล้วพยายามเล่า เด็กคนนั้นก็เฉยเมย แกก็ยิ่งหงุดหงิดนะ ก็พยายามที่จะพูดเพื่อที่จะปลุกเร้าให้เด็กคนนั้นเกิดความตื่น นะติดเพื่อจะติดตามการพูดของเขาของอาจารย์ แต่ไม่ได้ผลเลย ยิ่งทำแกยิ่งหงุดหงิดนะ สุดท้ายเนี่ยวันนั้นการพูดของแกนี่ไม่เป็นท่าเลย เพราะขณะที่ ไปมุ่งพูดให้เด็กคนนั้นสนใจเนี่ยก็ลืม ผู้ฟังคนอื่นๆนะ ในขณะที่ไม่สามารถจะปลุกให้เด็กคนนั้นสนใจได้ ก็ทำให้ผู้ฟังคนอื่นๆ เต็มห้องประชุมเนี่ย ถูกละเลยไป ก็เป็นว่าไม่ได้เลยสักไม่ได้เลยสักคนเลยนะ แกบอกว่าโหเป็นความรู้สึกที่แย่มากนะ อันนี้ก็เป็นบทเรียนนะว่าเนี่ย เวลา พูดเนี่ยนะแม้จะปรารถนาดีต่อผู้ฟังเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่า ทำเต็มที่แล้วเขาไม่สนใจก็ต้องปล่อยแล้ว มาให้ความสนใจกับผู้ฟังคนอื่นๆที่เขายัง สนใจฟังดีกว่า แต่ถึงที่สุดนะมันก็ สำหรับการฝึกตนเนี่ย แม้กระทั่งผลของการพูดเนี่ยมันก็ต้องรู้จักวางนะ เพราะว่าถ้าไปสนใจคาดหวังผลจากการพูดอยากให้คนเขา ติดตามฟัง นะไปจนตลอดเนี่ย มันก็อาจจะเป็นทุกข์ได้เพราะว่าพอเจอผู้ผู้ฟังที่ไม่สนใจ นะ คุยโทรศัพท์ กลางห้องหรือว่าพูดคุยกัน นะต่อหน้าต่อตาเรา นะมันก็ยิ่งเกิดความหงุดหงิดนะที่ยิ่งถ้าคาดหวังว่าจะให้เขาฟังแล้วเขาไม่ฟังเนี่ย มันก็ต้องรู้จักปล่อยวางนะเนี่ยเพราะถ้าเราพูดถึงการพูดเพื่อการฝึกตนเนี่ย ที่จริงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะการพูดทางธรรมและการพูดทางโลกก็คงต้องอย่างนั้นแหละ เพราะทำเต็มที่แล้วก็ไม่ฟัง ถ้าเราไปไปใส่ใจเป็นหงุดหงิดมากก็ทำให้เราพลอยทำหน้าที่ของเราได้ไม่ดีด้วย คือพูดไปก็วกวนเป๋นะเพราะว่า ขาดสมาธิ แต่ไม่ใช่สมาธิที่จะไม่ใช่แต่ขาดสมาธิไม่ใช่เพราะว่า ผู้ฟังหรอกนะแต่ว่าเป็นเพราะความคาดหวังนะในใจของตัวเอง การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางนะ ปล่อยวางคนฟัง อันนี้มันก็เป็นศิลปะเหมือนกันนะแล้วก็เป็นการปฏิบัติธรรมด้วย หลวงพ่อสุเมโธท่านเล่าว่า สมัยที่ท่านอยู่กับหลวงพ่อชาเนี่ย บวชมาได้ไม่กี่พรรษาท่านก็พอพูดพอจะพูดภาษาไทยได้ มีวันหนึ่งเนี่ยมีคืนหนึ่งเป็น คืนวันพระใหญ่นะ ก็มีการแสดงธรรมทั้งคืน นะจนสว่างเลย หลวงพ่อชาบางทีท่านก็เทศเองแต่บางทีท่านก็ให้ลูกศิษย์ พูด แล้วไม่มีการเตรียมนะท่านชี้เลยนะ ท่านชี้เลยว่าเอาเอาขึ้นขึ้นธรรมะเทศ คืนหนึ่งดึกแล้วนั่นท่านก็ชี้ไปที่หลวงพ่อสุเมโธอ้าวสุเมโธขึ้นเทศ กำหนดการเทศนี่ก็ปกติก็ชั่วโมงหนึ่ง ภาษาไทยท่านก็ยังไม่แข็งแรงนะแต่ท่านก็พยายามที่จะพูด โอ้ใช้เวลาใช้ความพยายามมากนะ ในการที่จะดึงดูดความสนใจของผู้ฟังซึ่งเป็น คนไทยญาติโยมชาวอีสานเนี่ยกว่าจะครบชั่วโมงได้นี่ก็ ก็เหนื่อยเลย แต่พอพอครบชั่วโมงแล้วเนี่ยหลวงพ่อชาบอกเอาเทศต่ออีกหนึ่งชั่วโมง <laughs> ท่านก็ ท่านก็จำใจนะต้องเทศ ก็ลุ้นเนี่ยนะ กว่าจะครบชั่วโมงคราวนี้คนฟังเนี่ยญาติโยมเนี่ย นะ กว่าครึ่งเนี่ยหลับแล้ว เพราะว่า ท่านเทศก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็พูดวกไปวนมา ครบสองชั่วโมงแล้วเนี่ยท่านจะลงแล้ว หลวงพ่อชาบอกเทศอีกหนึ่งชั่วโมง โอ้โห ท่านเทศด้วยความรู้สึก ลำบากใจมาก ไม่ใช่เพราะว่า เทศนาน กลางดึกเท่านั้นแต่เพราะว่าผู้ฟังเนี่ยไม่มีใครสนใจท่านละ พากันหลับหมดเลย นะ พอเทศครบสามชั่วโมงนี่ นะปรากฏว่าไม่มีใครฟังท่านแล้ว ที่จริงไม่มีคนฟังท่านตั้งแต่ เทศครบสองชั่วโมงแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่แย่มากนะพูดแล้วไม่มีคนฟังเพราะเขาหลับหมดเนี่ย พูดให้ตุ๊กแกฟังมั้ง พอท่านออกจากธรรมะนี่ลงจากธรรมะนี่รู้สึกแย่มากเลย เพราะว่าเป็น มันเป็นความรู้สึกที่ล้มเหลวนะของการพูด แต่ภายหลังท่านบอกเป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะ เพราะว่ามันเป็นการถอน เป็นการลดละกิเลสเป็นการลดละอัตตาของท่าน ท่านบอกว่าเนี่ยฝรั่งเนี่ยอเมริกันเนี่ยนะ ก็เป็นพวกที่มีอัตตาสูงมีความเชื่อมั่นในตัวเองมาก เวลาพูดเนี่ยก็ อยากจะให้คนตั้งใจฟัง นะอยากให้คนฟังด้วยความใส่ใจ แต่พอถ้าเมื่อใดก็ตามเจอคนไม่สนใจ นั่งหลับบ้างหรือว่าพูดคุยกันบ้างเนี่ย ก็อยากจะหยุดพูดเลยนะ อันนี้แสดงว่าเป็นเพราะยังมีความหวั่นไหวในโลกธรรม ประสบการณ์นั้นทำให้ท่านเห็นเลยนะว่า ไอ้อัตตาเนี่ยนะ อัตตาเนี่ย ของผู้พูดเนี่ย มันทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา เมื่อไม่มีคนฟังหรือว่ามีใครสักคนเนี่ยไม่สนใจฟัง ในการพูดเนี่ยก็พูดเนี่ย ถึงที่สุดก็คือการฝึกตนเพื่อลดอัตตา หลวงพ่อชานี่ก็ตั้งใจจะสอนหลวงพ่อสุเมโธอย่างนี้แหละคือพูดไป นะ คนไม่ฟังก็ ก็ช่างนะ มันจะได้ถอนอัตตาถอนกิเลส และประสบการณ์แบบนี้มันช่วยได้มากนะ ท่านบอกว่าเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะไปพูดที่ไหนเนี่ย ท่านพูดได้สบายมากเลย อย่างน้อยเพราะว่าเคยเจอสิ่งที่มันแย่ที่สุดมาแล้วไม่มีอะไรที่มันแย่ไปกว่านี้กันแล้ว พูดแล้วไม่มีคนฟังพูดแล้วหลับหมด หลังจากนั้นเนี่ยนับแต่นั้นมาเนี่ยพูดที่ไหนเนี่ย นะ ก็ไม่เคยรู้สึกแย่เลย เพราะ เจอสิ่งที่แย่ที่สุดมาแล้ว แต่ที่สำคัญคือว่า ไอ้ความคาดหวังนะหรือว่า ความปรารถนาอยากจะให้คนฟัง เพราะหวั่นไหวเพราะมีความยึดติดในโลกธรรมเนี่ยมันเบาบางลง หลวงพ่อชาท่านมีวิธีการสอน ในลักษณะที่ ช่วยทรมานอัตตาคนได้เยอะนะ มีพระฝรั่งรูปหนึ่งเนี่ย ท่านสวดปาฏิโมกข์อยู่นะ ตอนที่สวดเนี่ย หลวงพ่อชาท่านก็ สวดได้ไม่แค่นาทีสองนาทีแรกท่านก็ นะฉุดจีวรของพระรูปนั้นนะชื่ออาจารย์วิรัตธรรมโม แล้วก็พูดขึ้นมาว่าโอ้ย ไม่ได้ซักจีวรเลยนะฝรั่งเนี่ยจีวรเหม็นนะ เจอแบบนี้เข้าเนี่ย สมาธิท่านกระเพื่อมเลยเพราะว่าการเทศน์การ การสวดปาฏิโมกข์เนี่ยมันต้องใช้สมาธิมาก หลวงพ่อชาท่านก็พยายามก่อกวนนะบางทีก็พูดขัดพูดแทรกพูดขัด ตลอดการสวดปาฏิโมกข์เลย ท่านทำนั้นเพื่ออะไรนะเพื่อจะได้ฝึกนะว่า เวลามีสิ่งที่มาแทรกเนี่ย จะมีสติรู้ทันไหมจะมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นไหม จะผ่านมันไปได้หรือเปล่า นี่ มันก็เป็นสิ่งที่นะ ไม่ใช่เฉพาะนักพูดหรือนักเทศน์นี่ต้องมีนะแม้กระทั่ง ผู้ที่สวดปาฏิโมกข์เนี่ยหรือว่าทำกิจในทำนองนี้ก็ต้องมี ก็คือว่าไม่ว่าจะทำอะไร แม้ว่าจะมีสิ่งรบกวนนะ ก็สามารถที่จะรู้ทัน แล้วก้าวข้ามผ่านมันไปได้ แล้วคนเรานี่ก็อาศัยเนี่ยเราสามารถจะอาศัยการพูด นะการสอนธรรมเนี่ยมาเป็นเป็นเครื่องฝึกจิตฝึกใจได้ และถ้าหากว่าพิจารณาดูดีเนี่ยดีๆนะมันก็ช่วยสอนนะให้ ปล่อยวางเรื่องโลกธรรม ไม่ว่าจะเป็นคำสรรเสริญหรือคำนินทา คำชมหรือว่าคำตำหนิ ถ้าหากพูดเนี่ยโดยที่ไม่สนใจโลกธรรมนะไม่สนใจว่าคนฟังก็จะชมหรือคนฟังก็จะตำหนิ นะ มันก็สามารถจะพูดได้อย่างสบายใจ และการพูดอย่างสบายใจก็ช่วยทำให้พูดได้ดีขึ้น และที่จริงแล้วเนี่ยมันก็สอนให้เห็นเลยนะ เห็นสัจธรรมอย่างหนึ่งนะคืออนิจจังทุกขังอนัตตา ไอ้การพูดเนี่ย เพราะบางครั้งเนี่ยเราก็พูดดีนะสมองโล่งนะ แต่บางครั้งสมองก็ตื้อนึกอะไรไม่ออก มันอนิจจังมากนะความรู้สึกนึกคิดของคนเรา ไม่ว่าจะ ก่อนพูดหรือขณะพูด อนัตตาก็เหมือนกันนะไม่มีเวลาพูดเนี่ยมันจะรู้เลยว่าไม่มีอะไรที่ จะควบคุมได้เลยนะ บางทีไมค์ก็เสียบางทีฝนก็ตก คนพูดคุยกันเสียงหมาเห่านะ พวกนี้เป็นสิ่งที่คุมไม่ได้เลย ถ้าว่าไปไปคาดหวังว่าทุกอย่างต้องราบรื่น ผู้พูดนั้นก็จะมีความทุกข์มาก แต่ถ้าว่า ตระหนักว่า มันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มันขึ้นอยู่เหตุปัจจัยต่างขึ้นอยู่เหตุปัจจัยเหตุปัจจัยต่างๆที่ควบคุมไม่ได้ นะ เราก็ได้เห็นได้เรียนรู้ นะถึงเรื่องอนัตตา ถ้าไม่เข้าใจเรื่องอนิจจังอนัตตานะก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมาเลยนะ นะเป็นความทรมานของผู้พูดนะที่ไม่เข้าใจเรื่องอนิจจังและอนัตตา ดังนั้นการการพูดหรือการแสดงธรรมเนี่ย นะมันเป็นโอกาสที่จะฝึกตนแล้วก็ทำให้ได้เห็นได้เข้าใจสัจธรรม และถ้าหากว่าฝึกตนเป็นนะมันก็จักปล่อยวางได้ พูดแล้วก็จบพูดแล้วก็จบ มีคราวหนึ่งเนี่ยอาจารย์โกวิทเนี่ยแสดงธรรมนะ หลวงพ่อหลวงพ่อเทียนก็อยู่ด้วย อาจารย์โกวิทแสดงธรรมเสร็จท่านก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่กับสิ่งที่ท่านบรรยายเพราะรู้สึกว่ายังพูดไม่ดีพอ หลวงพ่อเทียนก็ ไปบอกอาจารย์โกวิทเลยนะว่าพูดแล้วทิ้งนะ พูดแล้วทิ้ง พูดแล้วทิ้งไปเลย นะพูดใส่ก็ไม่ต้องสนใจว่ามันจะเป็นยังไง นะ ไม่ต้องเก็บเอามากังวล นะ ถ้าเราใช้การพูดเนี่ยมันเป็นการเป็นการฝึกนะ ฝึกเรื่องการปล่อยวางฝึกเรื่องการลดละอัตตา ฝึกการมีสติรู้ทัน นะความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นเวลามี สิ่งที่ไม่ พอใจนะปรากฏอยู่เบื้องหน้า มันก็จะช่วยทำให้การปฏิบัติของเราก้าวหน้า ในสมัยพุทธกาลมีพระรูปหนึ่งนะชื่อพระเขมกะเนี่ย ท่านป่วยนะแต่ว่าท่านก็ พอเป็นหน้าที่ของท่านที่แสดงธรรม บอกว่าไอ้ท่านแสดงธรรมเนี่ยนะ ท่านบรรลุธรรมเลย นะ แล้วคนที่ฟังธรรมท่านก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ไปด้วยเหมือนกัน มีไม่มีไม่มากนะที่บรรลุธรรมขณะที่แสดงธรรม เราได้ยินมามากนะบรรลุธรรมขณะที่ฟังธรรม แต่ว่าที่บรรลุธรรมขณะที่แสดงธรรมนี่ก็ก็มีนะ เพราะว่า ถ้าแสดงธรรมอย่าง อย่างมีสตินะ ปัญญาก็เกิดในขณะที่ พูดในขณะที่บรรยาย เรียกว่าเกิดทั้งประโยชน์ท่านแล้วก็ประโยชน์ตน งั้นถ้าเรารู้จักใช้การพูดเนี่ย นะมาเป็นส่วนของการฝึก ปฏิบัติธรรม ฝึกตนให้มีสติให้เกิดปัญญา นะไม่ว่าจะพูดคราวใดเนี่ยมันก็เกิดประโยชน์ได้ทั้งนั้นไม่ว่า คนฟังก็จะจะมีปฏิกิริยาอย่างไรก็ตาม